มาค่ะเด็กๆ วันนี้พี่จะมาเล่านิทานสนุกๆ จากช่องท่องโลกนิทานเด็กน้อยให้ฟังกันนะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ช้างน้อยกะทิกับกล้วยหอมที่หายไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความซื่อสัตย์และความกล้าหาญค่ะ พร้อมจะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และดอกไม้หลากสีสัน มีช้างน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่ากะทิ ช้างน้อยกะทิเป็นเด็กน่ารักมากๆเลยค่ะ มีผิวสีเทาอ่อนๆ ตากลมโต หูใหญ่พลิ้วไหว และงวงน้อยๆ ที่ชอบส่ายไปมา เวลาที่เขารู้สึกตื่นเต้น กะทิชอบวิ่งเล่นไปทั่วป่ากับเพื่อนๆของเขามากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากระต่ายน้อยขนพุย เจ้าหลิงจอมซน หรือเจ้านกน้อยเสียงใส ทุกๆวัน ช้างน้อยกะทิกับเพื่อนๆ จะมีเรื่องสนุกๆให้ทำด้วยกันเสมอเลยค่ะ วันหนึ่ง แสงแดดยามเช้า ส่องหลอดกิ่งไม้ลงมายังพื้นป่า ช้างน้อยกะทิกำลังเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน เขาวิ่งหลบหลังต้นไม้ใหญ่บ้าง ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้บ้าง หัวเราะคิกคักไปตลอดทาง ขณะที่กะทิกำลังวิ่งหาที่ซ่อนที่ดีที่สุดอยู่นั้น จู่ๆ เขาก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง หอมหอมลอยมาตามลม เอ๊ะ กลิ่นอะไรนะ หอมจังเลย กะทิพูดกับตัวเอง งวงน้อยๆของเขาสูดดมกลิ่นนั้นอย่างตั้งใจ แล้วเขาก็เดินตามกลิ่นหอมๆนั้นไปเรื่อยๆ กลิ่นนั้นพาช้างน้อยกะทิมาหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มากๆต้นหนึ่ง ใต้ต้นไม้นั้น ช้างน้อยกะทิเห็นตะกร้าสานใบหนึ่งวางอยู่ ในตะกร้านั้นมีกล้วยหอมสีเหลืองทอง อร่ามวางเรียงกันเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ละลูกดูน่ากินมากๆเลย ช้างน้อยกะทิรู้ทันทีเลยว่า นี่ต้องเป็นกล้วยหอมของคุณลุงสิงโต ผู้ใจดีอย่างแน่นอน เพราะคุณลุงสิงโตเป็นสิงโตที่ใจดีที่สุดในป่า ชอบแบ่งปันอาหารให้เพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆเสมอ คุณลุงสิงโตคงจะเอามาวางพักไว้ก่อน ที่จะนำไปแบ่งให้เพื่อนๆสัตว์ตัวอื่นๆได้กินกัน ว้าว น่ากินจังเลย กะทิคิดในใจ ตาของเขากลมโตเป็นประกาย เขายืนมองกล้วยหอมอยู่พักหนึ่งด้วยความอยาก แต่เขาก็จำได้ว่านี่ไม่ใช่ของของเขา เขาก็เลยตัดสินใจวิ่งไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆต่อไป ขณะที่ช้างน้อยกะทิกำลังวิ่งเล่นอย่างเพลิดเพลิน เขามัวแต่จ้องมองหาเพื่อนๆที่ซ่อนอยู่ จนลืมดูทางข้างหน้าไปเสียสนิทค่ะ อุ๊ย โครม เสียงดังสนั่น ช้างน้อยกะทิวิ่งไปชนกับตะกร้าของคุณลุงสิงโตที่วางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เข้าอย่างจังเลยค่ะ ตะกร้าล้มคว่ำลง กล้วยหอมสีเหลืองทอง กลิ้งหลุนๆออกมาเต็มพื้นป่าไปหมดเลยค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ มีกล้วยอยู่ลูกหนึ่งที่กลิ้งไปโดนใต้เท้าของช้างน้อยกะทิพอดี แก๊ก เสียงกล้วยแบนแต่แต่แต่ ช้างน้อยกะทิตกใจมาก หัวใจของเขาเต้น ตึกตัก ตึกตักรัวเร็วอย่างกับเสียงกลองเลยค่ะ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ตัวสั่นเทิม แย่แล้ว ทำยังไงดี ถ้าคุณลุงสิงโตรู้ จะต้องโกรธแน่ๆเลย กะทิคิดในใจ ด้วยความกลัว เขากลัวมากจริงๆค่ะ เขาก้มลงเก็บกล้วยลูกอื่นๆใส่ตะกร้าอย่างรวดเร็ว ส่วนกล้วยลูกที่แบน ช้างน้อยกะทิก็หยิบมันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ง่ำ เขางับกล้วยลูกนั้นเข้าปากไปจนหมด เพื่อทำลายหลักฐาน จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปแอบอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่มากๆ ทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ พยายามทำตัวให้สงบที่สุด แต่ในใจของเขานั้นสิคะ เต็มไปด้วยความกังวลและความกลัว สักพัก คุณลุงสิงโตก็เดินกลับมาที่ตะกร้า ท่านมองไปที่ตะกร้า แล้วก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เอ๊ะ ทำไมกล้วยของลุงหายไปหนึ่งลูกล่ะนี่ คุณลุงสิงโตพูดกับตัวเอง แล้วมองไปรอบๆ มีใครเห็นกล้วยหอมของลุงบ้างไหมเอ่ย คุณกระรอกน้อยที่ปีนป่ายอยู่บนต้นไม้สูง ส่ายหน้าไปมา ไม่เห็นจ้า คุณลุงสิงโต คุณยีราฟที่ยืดคอยาวๆกินใบไม้ก็บอกว่า ไม่เห็นเหมือนกันครับ คุณลุงช้างน้อยกะทิที่แอบอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ ในท้องของเขารู้สึกปั่นป่วนไปหมดเลย มันไม่ใช่เพราะอิ่มกล้วยนะคะเด็กๆ แต่มันเป็นเพราะเขากำลังโกหกอยู่นั่นเอง การโกหกทำให้ในใจไม่มีความสุขเลยกะทิ กะทิคิด เขารู้สึกแย่มากๆเลยค่ะ ในที่สุดช้างน้อยกะทิก็รวบรวมความกล้าหาญที่มีทั้งหมด เดินต้วมเตี้ยมออกมาจากหลังพุ่มไม้ใหญ่ เขาก้มหน้างุดงุดมองพื้นดิน แล้วก็พูดเสียงอ่อยๆว่า คุณลุงสิงโตครับ คือผมเองครับที่วิ่งชนตะกร้าของคุณลุง กะทิเล่าความจริงทั้งหมดให้คุณลุงสิงโตฟัง ผมกลัวคุณลุงจะดุ ผมก็เลยกินกล้วยลูกที่เละไป ผมขอโทษครับ เมื่อคุณลุงสิงโตได้ยินดังนั้น ท่านไม่ได้โกรธเลยแม้แต่น้อย แต่กลับยิ้มอย่างใจดี แล้วลูบหัวช้างน้อยกะทิเบาๆ ขอบใจนะกะทิ ที่เจ้ามีความกล้าหาญและซื่อสัตย์ยอมรับในสิ่งที่เจ้าทำลงไป การทำผิดพลาดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะกะทิ ใครๆ ก็ทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้นแหละจ้ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์และความกล้าหาญที่จะยอมรับในสิ่งที่เราทำลงไป เมื่อเราทำผิด เราควรกล้าที่จะพูดความจริง และกล่าวคำขอโทษนะคะ การเป็นคนซื่อสัตย์จะทำให้เราเป็นที่รักและน่าเชื่อถือของทุกคนเลยละจ้ะ เหมือนกับช้างน้อยกะทิที่กลายเป็นที่รักของคุณลุงสิงโตและเพื่อนๆทุกคนไงล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นิทานเรื่องช้างน้อยกะทิกับกล้วยหอมที่หายไป สนุกไหมคะ พี่หวังว่าเด็กๆจะชอบ และได้ข้อคิดดีๆจากนิทานเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะ ใครที่ชอบนิทานเรื่องนี้ และอยากฟังนิทานสนุกๆอีก อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง ท่องโลกนิทานเด็กน้อยของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นิทานเรื่องหน้า บ๊ายบาย